สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พล AlmondBON นะฮะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Friday Night Funkin' กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ mod ในวันนี้มาเป็น สอง mod พิเศษที่พี่ใส่เข้ามาในคลิปเดียวนะฮะ นั่นก็คือ mod แรกเป็น vs กับ Flaky นะฮะ ตัว Flaky เนี่ยก็เป็นตัวอีกตัวหนึ่งจาก Happy Tree Friends นะครับที่น้องๆหลายๆคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วนะ ที่ผ่านมาพี่ได้ทำสองคลิปไปแล้วนะ ที่เป็น mod vs กับ Flippy นะฮะ แต่มาคราวนี้มันมาเป็น Flaky นะครับเป็นน้องตัวเม่นสีแดงนะครับเจ้าเม่นแดงเป็นรังแคนะ สมชื่อเลยนะ เพราะว่าชื่อ Flaky Flaky แปลว่าเป็นขุยหรือเป็นรังแคอะไรพวกนี้นะครับเออสำหรับคลิปนี้เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะฮะ แล้วก็สำหรับ mod ตัวที่สองนะครับจะเป็น mod เทเลทับบี้นะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันใน mod หน้าแล้วกัน แต่สำหรับ mod นี้เราไปดู Flaky เลยครับไป ก็เหมือนเดิมนะครับ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพี่ด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับอ่าถ้าเราพร้อมเราเข้า story mode ไปเลยครับผม แล้วทีนี้เราอยู่ใน week ที่มีชื่อว่า Flaky นะฮะ ด่านชื่อว่า Friendly Genocide ซึ่งคำว่า Friendly แปลว่าเป็นมิตรใช่ไหม Genocide มันแปลว่าการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์อะไรประมาณนี้ <laughs> เฮ้ย Friendly Genocide การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์แบบเป็นมิตร เอาว่ะ <laughs> มีอะไรอย่างงี้เนอะก็คงคอนเซปต์ Happy Tree Friends ดีเนอะเออเล่นระดับ hard ให้ดู เอ้ย เมื่อกี้กดนะทำไมกดไม่ติด <laughs> พลาดเลยหนึ่งตัวนะ ถือว่าทำดีนะ เขาทำออกแบบมาโอเคอยู่ เลยไหมเนี่ย ถ้าใครทำ mod Happy Tree Friends แบบครบทุกตัวอยู่ใน mod เดียวนี่น่าจะโห น่าจะดังนะ เอ้ย นี่ไง มาเพียบเลย เพื่อนๆมาแล้วนะ ไม่นึกว่าจะมานะเนี่ย เออ เอ้ย ฟลิปปี้ยังไม่บ้าคลั่งนะฮะ ฟลิปปี้ยังอารมณ์ดีอยู่ น่ากลัวจัง ไปหลบอยู่หลัง girlfriend ด้วย เห็นฟลิปปี้จ้องเราอยู่ป่ะทุกคน Flaky เหมือนโดนแย่งร้องนะ ดูดิ <laughs> เออ <laughs> ได้อยู่นะได้อยู่ เอ้ย ฟลิปปี้บ้าคลั่งแล้วทุกคน เอ้ย เขาทำดีนะ มันจับกระดูกใครอยู่ด้วยวะเนี่ย อ๋อ นั่นมันมือ Flaky ป่ะ เพราะว่าตอนแรก Flaky ถือไมค์อยู่ไง มันเอามาทั้งมือเลยนะ <laughs> โหดไปไหนเนี่ยฟลิปปี้ เออ โหดโหดโหด เออ เอ้ย ผู้พัฒนา mod นี้ใช้ได้เนี่ย ทำดีทำดี <laughs> ชื่อเพลงเป็น พี ที เอส ดี ด้วย เป็นชื่อโลกของน้องฟลิปปี้ เอ้ย โหดอยู่โหดอยู่ ใช้ได้ใช้ได้ เอ้ย สนุกดีนะ ชอบมากเลย เป็นอะไรที่แบบเซอร์ไพรส์ เพราะพี่ไม่เคยดูมาก่อนนะว่ามันเป็นยังไงนะฮะ ก็เพลงที่หนึ่งกับเพลงที่สองจะเจอแต่ Flaky ใช่ไหม แต่เพลงที่สามเนี่ยมีเพื่อนๆมาช่วยร้องนะฮะ ส่วนเพลงสุดท้ายเนี่ยเป็นแบบ <laughs> ก็ตามเนื้อเรื่องของ Happy Tree Friends นะเนอะ คงคอนเซปต์ได้ดีมากๆเลย สุดท้ายเป็นฟลิปปี้มาร้องกับเรานะฮะ เพราะว่านั่นแหละครับ <laughs> เอาล่ะ ก็จบลงแล้วนะฮะสำหรับ mod นี้นะ มา เดี๋ยวเราไปต่อ mod ที่สองกันเลยครับ mod Teletubbies นะ let's go เอาละครับ อันนี้เราก็เข้ามาอยู่ใน mod ของ Time for Teletubbies จะเป็นแบบหลอนๆหน่อยนะ <laughs> ดูดิ หน้ายังโหดเลย เดี๋ยวภาพ Teletubby ในวัยเด็กมันโดนทำลายล้างหมดแล้วเนี่ย <laughs> เห็นหน้าเจ้าตัวนี้ที มันชื่อ mod เต็มๆ ชื่อ Slendy Tubbies นะฮะ mod Tinky Winky เอาว่ะ เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับสำหรับตัวนี้มันเป็นแค่ตัว demo นะฮะ มาเล่นแถมให้ดูในคลิปนี้นะครับ ไป let's go เอ้ย อย่างหลอน จะหลอนไปไหนเนี่ย เดี๋ยวเราไปเข้าที่ Story Mode กันเลยนะครับ เราอยู่ในด่านที่ชื่อว่า <laughs> Time for Teletubbies Week Tinky Winky นะครับ เล่นระดับ hard ให้ดูนะฮะ น้องหน้าตาน่าเกลียดน่าเกลียด <laughs> ไม่ชอบเลย Teletubby จบกัน
Three, two, one, go!
เออ Teletubby เรา วัยเด็กจบสิ้นกัน โอ้เอ้ย คือต้องกดใช่ไหม เหมือนต้องกดนะฮะ ลูกศรช็อตๆอ่ะ เอ้ย เข้าใจทำ เดี๋ยวจะลองไม่กดดูนะฮะ ว่ามันเป็นอะไรเปล่า เอ้ย มีทำฉากงี้ด้วยนะ เอ้ย โหดโหดใช้ได้ เอ้ยลูกศรก็ถือว่าโหใช้ได้เลยนะฮะสมหน้าน้องกันเลย โอ้ย ตอนนี้พลาดไปทั้งหมดหกตัวนะไหนดูซิถ้าไม่กดลูกศรช็อตๆเป็นไง เออมาลูกศรช็อตๆไม่มาเลย เฮ้ยเผลอกด เออ มันทำให้เราเห็นฉากน่ากลัวนะฮะ เอ้ย โอ้โอ้ คือไม่ได้ตั้งใจกดนะมันไปโดน อ๋อเนี่ยถ้าไม่กดเราจะเสียเลือดนะฮะ ประมาณว่าบังคับให้กดนะเพลงชื่อเพลงคัสตาร์ดนะ <laughs> ขนมของโปรดของพวกน้องเขาใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิด เอ้ยท่อนนี้มัน แต่ตอนที่มันขึ้นมาบังสายตานี่แบบ แอบกวนนะ เอ้ยเฮ้ยชอบชอบเอ้ยรอเล่นตัวหลักเลย <laughs> เฮ้ยมี harder ด้วย What เอ้ยเล่นแบบ harder ให้ดูเดี๋ยว
Three, two,
เฮ้ยเมื่อกี้ก็ว่ายากแล้วนะมี harder อีกอะ เออมา โอ้ย น่ากลัวจัง เออมา come on yeah โอ้ยากอยู่นะ เอ้ยถ้าใครชอบความท้าทายแนะนำนะเล่นโหมด harder เลยฮะ ยากอยู่ยากอยู่ มาเลย yeah <laughs> หน้าตาน่าเกลียดน่ากลัวมาก เอ้ย เอโอเอโอ เออ <laughs> โอ้พลาดจนได้ เออ มา เอ้ย เอาว่ะเนี่ยแหละท่อนนี้แหละโหดสุด มา <laughs> น้องแรปเร็วมากเลย โอ้ยโหดจะได้โหดจะได้เอ้ยระดับ harder พี่ก็พลาดไปทั้งหมดสามสิบเอ็ดตัวนะเมื่อกี้ อ่ะแล้วพี่ก็เจอเพลงลับนะครับ มันจะอยู่ในเพลงโหมด tutorial นะฮะ เป็นให้เรากดทั้งหมดแปดปุ่มนะครับ ถ้าใครไม่ได้ลองเข้ามาใน tutorial ก็จะไม่เจอนะ เนี่ยทุกคนเห็นป่ะด้านล่าง มีแปดปุ่มเลยนะ มันไม่ได้เรียงแถวกันฮะ ทีเนี้ยจังหวะมันจะผิดพลาดเลยนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้โหอย่างยาก โอ้โหยากจริง พี่พยายามดูนะฮะว่าอะไรจะถึงด้านล่างนะ พยายามดูเป็นลูกศรเอา ซ้ายขวาลง โอเค